การประกวดนางนพมาศ นี่สวยๆทั้งนั้นเลย
Mister Kissingen is coming now โซมิพัตรา ขอมอบเวทีนี้ ให้คน
Wow, mooi mensen hier. En ja gaat heel snel, lieverd. Ik zie jullie weer van dit jaar tweeduizend veertien. Wauw, wauw. Echt fantastisch feest. ลอยกระทง Festival. Jullie zijn jullie echt fantastisch mensen. Echt fantastisch mensen. Wauw.
อ้าวหมายเลขหนึ่ง
Is number eight is
เดี๋ยวใจเย็นๆค่ะ
Wacht even.
เอาทีละคนก่อนใช่ไหม
Wacht even, yes.
เดี๋ยวนกเอฟบัตเตอร์เอฟบัตเตอร์
ลูกสาวแม่มิสโลยานะคะ
เอา เอาคนแรกก่อน
ลูกสาวแม่ จากรอตเตอร์ดัมนะคะ ร้านซีรีสยามวิลเนสส่งเข้าประกวดค่ะ เป็นไงล่ะ ว้าว สวยอเล็ดเหลือเกินลูกแม่ Prachtig. Echt mooi, meisje. ว้าว Hoe kan dat nou? สวยป่ะพี่น้อง สวยป่ะ เลิศ
เอฟบัตเตอร์ค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวดอกไม้เอากลับคืนก่อนนะคะ
นะคะ
อ่า ยังยังไม่ได้ให้นะคะ ขอโทษนะคะ เอฟบัตเตอร์ไหม
Het volgende number is number three น้องลิซ่า
นิกโซ
นะคะจากบราบันนะคะ คุณแม่สุเพนค่ะ อันนี้แม่เป็นคนดันนะจ๊ะ แม่ส่งเข้าประกวดเชิดใส่ เป็นไงคะ ลูกสาวแม่ชุดสีชมพูอเรกที่สุดค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นไงคะ พอได้ทำได้ได้หรือยังผู้ชม Wat vinden jullie dan? ว้าว Princess เป็นยังไงคะ เอบางร่างน้อยที่สุดลูกสาวแม่ <laughs> ไม่ได้เบ่งออกมาเองหรอกนะจ๊ะ แต่ว่ามีทั้งหมด สิบสอง นางดูสิ Het volgende number is น้องอานา เป็นไงล่ะสูงยาวเข่าดีมาเลยนะคะ ร้านอาหารคงคาอัมสเตอร์ดัมส่งเข้าประกวดค่ะ แม่พรส่งเข้าประกวดนะคะ She is model นะคะ ว้าว เป็นไงล่ะ สูงยาวเข่าดีนะจ๊ะผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ พวงมาลัยอย่าเพิ่งให้นะคะ เอาพวงมาลัยกลับคืนก่อนค่ะ เดี๋ยวพี่ให้ทีหลัง
เดี๋ยวรอให้เขายืนครบสิบสองคน
เดี๋ยวให้พี่บอกว่า พวงมาลัยให้ได้เลยถึงให้นะคะ ถ้าตอนนี้ยังไม่ได้ค่ะ เพราะว่าหลานกำลังวุ่นวายกับเสื้อผ้าอยู่
ใจเย็นๆนะแม่เด้อ
เดี๋ยวใจเย็นๆให้หลานยิ้มก่อน
นะคะ Het volgende nummer is น้องปุ๋ยค่ะ เป็นไงล่ะ น้องปุ๋ยนะคะจากไรเดนนะคะ ร้านสวรรค์นานาสปาส่งเข้าประกวดค่ะ ที่สุด เป็นไงล่ะ เห็นไหม นางมีช่วงจิกนะยะ เออ นางมีโมเมนต์จิกผู้ชมนะจ๊ะ ว้าว Je bent zo mooi, schat. Je bent echt mooi.
อันน่า
Prachtig.
อันน่า อันน่า
Prachtig. เอานานเห็นไหม
Goed doen met jouw schoenen.
เขาเรียกว่าสวัสดีแบบช้อนตูดนะจ๊ะแบบนี้นะช้อนขึ้นมานิดนึงแล้วก็ย่อมาลงมาเขาเรียกสวัสดีแบบช้อนตูดค่ะผู้ชมเจ้าขา
Jouw schoenen.
ลูกสาวแม่ จริงๆจะต้องมีเจ้าหน้าที่อยู่บนเวทีกำกับด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ คุณชมพู่พิงกี้ จะต้องมี
ใช่ค่ะเดี๋ยวพี่พิงกี้นี่แหละช่วยเลย
ผู้กำกับอยู่บนเวทีด้วยนะคะ หมายเลขต่อไปค่ะน้ำมะไฟนะคะน้องน้องพลอยค่ะ จากมาสเตอร์ไดนะคะ น้องพลอยของเราค่ะ มาเลยลูก ที่สุด ที่สุด สวยป่ะแม่ สวยหรือไม่สวยจ้า ลัด ลัด เป็นไงล่ะ Lieve schat, mooi lachen schat. Goed zo. <laughs> สิมายางขึ้นไปตัดอ้อยบ่ได้ในโลกก็ต้องยิ้มแน่ให้ท่านผู้ชมในของพวงมาลัย <laughs> แมนบอ Mooi lachen ja schat. Ja goed zo. ซ้ำเนี่ยคือพิซซ่าตัวลูกสาวฉันนี่นะสิว่าจังใดจ้า <laughs> นะคะ Het volgende number is น้องเลดี้ค่ะ ร้านนางกวักค่ะส่งเข้าประกวดนะคะ หลานสาวคุณในเต่าเขาเออเจ้าแม่อัมสเตอร์ดัมเออ อ๋อนางกวักเหรออ๋อร้านนางกวักค่ะ <laughs> เจ้าแม่อัมสเตอร์ดัมขันภาษาบ้านข่อยเขาเอิ้นว่าเสาพระภูมิอัมสเตอร์ดัมนะจ้านี่นะ <laughs> ลูกสาวแม่มอยลักขยัสขัด ที่สุดเห็นไหมคะอเร็ดทุกนางนะจ๊ะอเร็ดทุกนางจ้า ว้ายตายแล้ว หมายเลขเจ็ด number seven น้องไม้ค่ะ Princess นะคะร้านฟ้าใสไทยสปาส่งเข้าประกวดค่ะ เป็นไงล่ะน้องไม้ของเราอันเล็ดที่ สุด นางมาในชุดผมมาพัดเลยนี่จ้า นั่นนั่นนั่น เออเป็นไงล่ะลูกมีจังหวะ เขาเป็นคนมีจังหวะเขาเรียกว่าศิษย์มีครูสอนดีมีจังหวะย่อมีจังหวะไหว้นะจ๊ะ ที่สุด น้ำมาอาบค่ะคราสก้านะคะ ดวงมณีเกตติ้งเป็นผู้ส่งเข้าประกวดก็คือคุณแม่นางนั่นแหละเออมีร้านขายชุดทงชุดไทยดันเองนะจ๊ะนั่นเห็นไหม ลูกสาวแม่มีลูกหยอด ที่สุด เออ โอ้ยใจไม่ดี ลูกสาวสวยเหลือเกินใจไม่ดี ก็นั่นสะบัดนิดนึงลูกระวังลมลูก <laughs> สวยยุบหญิง สวยไหมคะ Vind jullie zij zijn echt mooi of niet? Wat vinden jullie dan? Vind je mooi? Oh, goed zo. Goed zo. ยังไม่หมดนะจ๊ะ มาเกือบครึ่งทางแล้วท่านผู้ชมเจ้าขา <laughs> นาวโอ้ยอย่าเป็นโซ่มอยสัตว์ หยอดนิดนึงนะลูกสาวแม่นี่นะเลิศที่สุด Het volgende nummer is nummer negen น้องแตงกวาค่ะจากโรสมาอัมสเตอร์ดัมส่งเข้าประกวด ก็คือแม่นางเหมือนกันค่ะ <laughs> เจ้าแม่อัมสเตอร์ดัมน้องโรสเรา ที่สุดลูกสาวแม่ อุ้ยตายเลิศลูกสาวแม่เดินดีๆนะลูกระวังสะดุดนะคะลูกหา พูดโลกบนสกัดพูดใกล้กัน นะคะ ยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอมยอมไหมคะ เออแม่บอกว่าไม่ยอม แล้วถ้าแม่ไม่ยอมพิธีกรจะยอมเหรอจ๊ะชัดสัต ลูกสาวแม่จะเป็นโซมอยสกัด หกกันแมกนาบอลลูกเมนจะโซมอย หนูพูดภาษาไทยหรือเปล่าลูก พูดได้ไหม
พูดได้
รักท่านผู้ชมค่ะ รักท่านผู้ชมค่ะ
รักมากเลย
รักมากเลยอุ้ยเลิศ <laughs> หยอดนิดนึงแป๊บหนึ่งพิธีกรเปลี่ยนมุมก่อนมุมนู้นรู้สึกจะอับไปนิดนึง นะคะน้องแตงกวาผ่านไปแล้วนะคะ น้ำมาทินค่ะน้องนริยาค่ะ จากร้านรอยัลไทยมาสาดนะคะโอสรายส่งเข้าประกวดค่ะ จัดไป หางยาวเหลือเกินค่ะ เป็นไงล่ะลูก โอ้ยยางเคียมเถอะยีหลา <laughs> ลูกสาวแม่ที่ยางเค เทียมแท้ สวยนี่ยะเมาส์กันได้ที่ไหนล่ะ ความอร็ดอลังโอ้ยตายแล้วไม่อยากจะเซ ไปแล้วนะคะ หมายเลขสิบ ไม่ยอมกันเลยนะท่านผู้ชม สวยทุกนางนะจ๊ะปีนี้ฉันบอกไว้ก่อนนะจ๊ะ อุ้ย ช่างแต่งหน้าเราก็ขยันปั้นกันจริงๆเลยปั้นกันจะเที่ยงวันนะจ๊ะ นั่น ต้องขอบคุณน้องจีนะคะแล้วก็น้องแคตตี้ด้วยนะคะ มาช่วยปั้นความงาม <laughs> ส่วนดิฉันก็ตะมอยอย่างเดียวค่ะ ที่สุด สนที่ไหนล่ะโลกโลกก็ไม่ได้สนเราใช่ไหมครับผู้ชมเจ้าขา เออนั่นนั่นดูท่าเดินนางสินั่น เออเห็นไหม ก็บอกแล้วว่าศิษย์มีครูค่ะ เลิศที่สุด เออ เอ้าเห็นไหมจังหวะหมุนควงสวัสดสุดฤทธิ์นะยะ น้ำไม่แอหลับนะคะ ละเวนาค่ะ จากบริษัทฟอร์สคิวเดอร์แบร์กันส่งเข้าประกวดนะคะ ตายละ ผู้สนับสนุนผู้มีอุปการะคุณเลิศลูกสาวแม่เดินดีๆนะลูกอย่าไปสะดุดล้มนะคะลูกหาคุณโลเป็นไม้เชีย เรามาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ the last number Ik weet het niet. Waarom zo mooi? Iedereen vanaf nummer één tot nummer twaalf. ว้าว ยงไงยงไงยงไง จัดไปลูกหายิ้มสวยๆนะลูกนะ Het volgende nummer is nummer twaalf, Rebecca. ว้าย ทำไมเสียงดังจังเลยเนี่ย number twaalf เนี่ย ว้าว ทำไมเสียงดังจังเลย nummer twaalf Prachtig. Echt prachtig. Jongen, jongen. กรรมการจะปวดหัวเอาไม่ใช่น้อยนะนี่กรรมการนี่นะจะปวดหัวเอาไม่ใช่น้อยนะจ๊ะ ยา Wat vinden jullie dan? Twaalf meisje. Ik geloof jullie echt eerlijk. <laughs> ไม่มีป๋าดันเจ๊ดันนะจ๊ะสวยให้ตามหน้างานค่ะท่านผู้ชมเจ้าขา สวยแล้วก็บอกว่าสวยนะจ๊ะ เด็กมีบุคลิก เด็ก vrolijk, mooi lachen, het zin in, allemaal goed bij elkaar. Dat we geeft echt hoge punten. Ja, niet vergeten. Als ze niet populair steunen bij jullie, geef meer, meer, meer bloemen. Dat ze krijgen ze ook niet populair. สาวๆจะคอยนับพวงมาลัยอยู่ข้างหลัง เขาจะได้มีสมาธิและก็ชัดเจน en duidelijk นะจ๊ะ พร้อมกันหรือยังคะ เอาสาวๆประจำทีมงานเลยค่ะ นับพวงมาลัย
อ้าวสาวๆมาเลยค่ะ
ให้บ้องนะจ๊ะ เป็นไงอ่ะ อุ้ย หมายเลขสิบสองของเราโรเบก้านะจ๊ะ โรเวน่านะจ๊ะ นรินยานะคะ แตงกวาค่ะ นะคะสโลย่าก็มา น้องลิซ่าก็มานะจ๊ะ ลิซ่าแบ็คพิงหรือเปล่าโลก สู้ตาย <laughs> นะคะ น้องอันนาก็มา น้องปุ๋ยแล้วก็มาสู้ของเรา
นับใจเย็นๆนะคะพวงมาลัย
หมายเลขอะไรคะจ๋า
ไม่ต้องรีบร้อน
หมายเลขสองใช่ไหมคะ หมายเลขหนึ่งกับสอง number één en twee lieve schat นะคะ ชัดเจนนะคะ ค่อยๆให้ค่ะ เอ่อ หมายเลขอะไรคะลูกสาว Nummer twee Sloja en Lisa. Goed zo. Je bent heel lief, schat. Moet je nog meer kopen, ja? <laughs> Maar nog niet genoeg, hè, schat? Nog meer kopen.